เฮ้ยอาริกาโต
กาเกน
โอเซมาไอ้ยาไข่หวานซูชิคนละครึ่งเอจิตาตลาดบางขุนศรี โอชิ อาริกาโตโอซิกาเมจิ คนละครึ่ง ซูชิบ้านไข่หวานซูชิ คนละครึ่ง เหลือแปดสิบ
<laughs> สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราครับผม อ่ะ ไข่หวานบ้านซูชิเพื่อน ซื้อมาอย่างละสองชิ้น ดูดิเขาทำแบบออเดอร์แบบออเดอร์ handmade นะทำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะโบ เออเขาเรียก
อืม
to order เหรอ pre order pre order เหรอ
Make to order ค่ะ
make to order แปลว่า อ๋อทำตามออเดอร์ที่เราสั่ง
อืม ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วเจ๋งว่ะคนละครึ่งด้วยเพื่อน
โอ้ ดอ
หมดเนี่ยร้อยแปดสิบบาทครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดี
ครึ่งหนึ่งก็ แปดสิบบาท เฮ้ยไม่ใช่หมดนี้ร้อยหกสิบบาทโบ
อืม
ร้อยแปดสิบอ๋อ
อื
เออเก้าสิบเก้าสิบพูดเล่น พูดผิดพูดผิดไม่ใช่พูดเล่น
ม
จะกินเหรอ เอาไหม
เห็ด
ไม่เผ็ดนี่ซูชิ
กูคิด
เออ เอาไหมซูชิเอาไหม
ครับ
เพื่อนคนหนึ่งเคยบอกว่านี่มันข้าวเหนียวหน้าอะไรวะ <laughs> ตอนนั้นเพื่อนไม่เคยกินซูชิ เมื่อก่อนเราไปกินไง
อ่ะอ่ะ
สมัยมหาลัยอ่ะ ซื้อซูชิไปฝากเพื่อน เพื่อนบอกว่า เฮ้ย นี่มันข้าวเหนียวหน้าอะไรวะเพื่อน <laughs> บอกไม่ใช่ มันคือซูชิเพื่อน
กูคิด
เออบางคนไม่รู้จัก เมื่อก่อนมันมันคงจะใหม่มากอะเนาะ ตอนก็ย้อนไปสักประมาณยี่สิบกว่าปีอะซูชิแบบเพิ่งเข้ามาบ้านเราอะนะ
อืม อืม
เนาะ เอาชิมกัน มาเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่ามีราคาเท่าไหร่บ้าง อ๋อ ปกติเราซื้อมาทีละชิ้นเราต้องแบ่งกันคนละครึ่งวันนี้โบก็เลยแบบตัดจบด้วยการซื้อมาอย่างละสองชิ้นเว้ย มี ซูชิปูอัดยี่สิบบาท เฮ้ยเบาเสียงหน่อยได้ปะ อ่ะ อันนี้เป็นซูชิ ซูชิ
เอา
อ๋อ นี่เป็นเป็นเป็นชีสปูอัด
เอาอันนี้
ชีสปูอัดยี่สิบบาท แล้วก็มีซูชิกุ้งกิมจิสามสิบบาท โอ้ซื้อมาอย่างละสองหมดจริงๆเนี่ย ซูชิ เอ็นหอยเชลล์กิมจิแหมทำไมชอบกิมจิวะเนี่ย ซื้อกิมจิมาเพียบ ซูชิสงสัยจะดูหนังเกาหลีเยอะว่ะ ซูชิปลาไหลญี่ปุ่นซีอิ๊วอ่า มีญี่ปุ่นมาญี่ปุ่นละ เฮ้ย ซูชิแซลมอน อ๋อสองชิ้นห้าสิบ อ๋อชิ้นละสิบก็มี อ๋อ นี่คืออย่างละสอง ชิ้นละสิบห้าก็มีเหรอใช่ไหม สองชิ้นสามสิบก็คือชิ้นละสิบห้าสองชิ้นสี่สิบก็คือชิ้นละสิบบาทเอ้ยชิ้นละยี่สิบ สองชิ้นห้าสิบก็คือชิ้นละห้าสิบเอ้ยชิ้นละยี่สิบห้าบาทอืมแต่หมองกลับนะ มาชิมกันเลยครับเพื่อนๆ จึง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 เออว่ะพอแพนแบบนี้มันดูน่ากินกว่านะ เออดูดิมันจะซูมแบบมันซูมแบบ ชัดเนาะ พอเราเอามาออกมาอีกระยะหนึ่งกลายเป็นไม่ชัดเว้ย พอระยะนี้มันดูแบบ จึ๊บ ซูมเข้าไปได้เห็น มาเดี๋ยวขอเท โชยุกับวาซาบิโอ้เขาก็ให้มาเยอะอยู่นะ ไข่หวานบ้านซูชินี่เขาจะมีแบบ หลายสาขานะเพื่อนนี่ไข่หวานบ้านซูชิ เขาจะมีหลายสาขาหลายสาขาต้องดูใกล้ๆบ้าน มา เดี๋ยวเราเทก่อน โบมันไม่ชอบกินวาซาบิแน่นๆเดี๋ยวเขาให้ตะเกียบมาอันเดียวเองเหรอ คู่เดียวเขาให้มาคู่เดียวไม่ใช่ให้มาอันเดียว มาเดี๋ยวอันนี้เทก่อน นี่ฮะยียียีหน่อยถ้าบางคนไม่ชอบเยอะก็ ใส่โชยุเพิ่มอีกได้นะโบไม่ค่อยชอบนี่ว่ะ มันจะเข้มนะหัวไชเท้าเข้มๆมันจะขึ้น ให้เขาตรงนี้แล้วกัน ใส่ขอ โบได้ขอวาซาบิเขาเพิ่มมาเหรอ
ไม่อะ
เออเขาให้มาเยอะเนี่ยปกติเขาจะบางที่เขาให้มาห่อเดียวเองนะวาซาบิหรือว่าเป็นห่อเล็กก็ไม่รู้
ไม่ตามที่ซื้อ
แต่โชยุก็ ก็เยอะนะให้มาสามห่อ กินอะไรที่แพงๆก่อนเพื่อน <laughs> แซลมอนอะไรยี่สิบห้าบาทแต่ดูใหญ่เนาะ ปลาไหลยี่สิบหอยเชลล์กิมจิอืม โหชิ้นใหญ่จริงแล้วนี่กุ้งหลุดมาจากไหนวะเนี่ย อ๋อกุ้งหลุดมาจากอันนี้อ่ะ อ่าไข่หวานอ๋อแต่ไข่หวานเขาแถมมาเหรอ ใช่ป่ะ
ฮะ
ไข่หวานนะเขาแถมมาอันนึงเหรอ
ไม่แถมมันซื้อสิบมันซื้อสิบแถมหนึ่งมันก็แถมมาสิบบาทมันก็เลยลดไปสิบบาทไง
ก็ก็แถมไงซื้อสิบแถมหนึ่งก็คืออันที่แถมฉันก็เลยถามมันมีคู่ เออก็คือของแถมมาถูกอาจ้า ต้องซื้อสิบทำไมถึงจะแถมหนึ่งใช่ไหม
ใช่
โอ้ลายปลายไม่สวยเท่าเท่าวันนั้นเลยนะจริงเนาะ เฮ้ย ป้ารีวิวอยู่ว่าอ่านจอชงจอช้าแล้วตอนนี้อะเด็กกำลังใฝ่รู้อะ มาลุย จุ่ม ไป ขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับโอมจำปุทะลุปัญญาโอมปัญญาผ่านจปุกิริมิตินกลางในวังอิกะวิติประสิทธิเตประสิทธิเม อุกาสะอุกาสะท่องทุกอาหารอะ <laughs> อาหารทุกประเทศท่องได้หมดอุกาสะอุกาสะดอกไม้ธูปเทียนใช้เวลาลุ่มน้ำลดชีวิตพร้อมด้วยความเป็นบัติทั้งภายในและภายนอกและอาหารทั้งหลายเหล่านี้ ขอบูชาแก่พระโพธิญาณพระพุทธังพระธัมมังพระสังฆังขอให้พระแม่ธรณีจงเป็นทิพยานให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดนะพระเจ้าข้านิพเพนะปโยโหตุให้ท่านพิจารณาอาหารที่คือน่ากินน่าใช้น่ารับประทานอีกหน่อยก็จะกลายเป็นของเน่าเสียบูดผุพังก็เหมือนร่างกายของเราจะต้องเสื่อมสลายกลายเป็นสิ่งปฏิกูลไปตามกาลเวลาตัวท่านก็เช่นเดียวกันเมื่อหมดลมหายใจจะทิ้งร่างกายลมหายใจจะไปที่ปลายจมูก จะทิ้งสังขารที่ขึ้นอืดเน่าเหม็นผุพัง หลังจากนั้นให้ท่านปล่อยวางเราพิจารณาไปที่ปลายจมูก ข้าพเจ้าขอเสพอาหารที่เหลือทั้งหลายเหล่านี้เพื่อเป็นทานทั่วไปด้วยเถิดนะพระเจ้าข้านิพเพนะปัจจโยโหตุ กุมาโลมาโลมามะมะเอหิจิตังปิยังมะมะเอหิจิตังมหาลาพังปิยังมะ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 กุมารีโลมามะมะมาลูกมากินด้วยกัน โอมกึกกักหินผาหักมาหนึ่งหนึ่งของกูตัวกูคือกำแพงหัวกูแข็งคือหินทองอมจักกิจจักรพานสวาหะอิสวาอุอรหะภควาสาธุโอมผงเผาทัทุลีของพันชาตีสวาหะคุกคีติมะคุกคีติอุคุกคีติอะ โอมจำปุทรุปัญญาโอมปัญญามหาจำปุกิริมิธินกังในวังอิกะวิติปะสิทธิเม ปะสิทธิเตให้เพื่อนๆอ่ะดู ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คาถาขอกินข้าว พระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกอมให้ผู้คาตีสวะหะ สวัสดีครับ วาโทโนอะมะมะวาวา อือหือ อืม ข้าวปั้นเขาเหมือนแบบ แหยะๆไปนิดนึง มันมันเปรี้ยวๆอะไรวะเปรี้ยวต้มสายชูอ่ะ
ยาตาม
อืม
และข่าว
ก็ ก็ได้อยู่นะ <laughs> วันนั้นเรากินอีกร้านหนึ่งมันนานกว่าแต่ว่าร้านนี้ก็ถือว่าโอเค กินอย่างอื่นต่อ ใส่อันนี้เพิ่มหน่อยเดี๋ยวให้โบจิ้มฝั่งนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่เผ็ดอ่ะ อันนี้เป็นอะไรอันนี้ของโบนะ อันนี้ โอเคมันคนละร้านกันโอเคอย่าไปเปรียบเทียบกันอ่ะ ลองปลาไหลดูครับ ดูดิแล้วมันแบบผสมกันมาหมดเลยมันกลายเป็นแบบปลาไหลมีแบบแมงกะพรุนอะไรผสมไปด้วยเลยเนี่ย ฝั่งเนี้ยมันจะแบบไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่ ปลาไหลญี่ปุ่น เอาบ้าโมกินป่ะ <laughs> อิ่มอิ่ม มา ทำสดก็ ก็ไม่ได้แบบไม่ได้ดูออกมาแบบอันนั้นเท่าไหร่เนาะแต่ก็ตามราคาแหละเพื่อนเขาก็ทำใหม่เนาะ ทำตามสั่ง อืม ค่อยๆขึ้นอ่ะ อืม อืม <laughs> ก็ได้ ก็ อ๋อมันจะมีแบบมีชีสกับไม่มีชีสไว้ที่เราดูเมื่อกี้เนี่ย เป็น ซูชิ ปูอัดกับอีกอันนึงเป็นซูชิชีสปูอัด อันนี้ เมื่อกี้ปลาไหลอันละยี่สิบนะอันนี้เป็น อันนี้อันละสิบบาท อืมนี่ก็ดูน่ากินเนาะ ไม่รู้มันเป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ได้แบบว้าวมากว่ะเป็นเพราะอะไรวะเป็นเพราะตัวข้าวเหรอ วันนั้นโบซื้อ อีกร้านหนึ่งมา มัน มันว้าวกว่ามั้งแต่ก็ถือว่าโอเคนะ แล้ววันนั้นอะประเด็นร้านนั้นถูกกว่าร้านนี้ด้วยนะ อืม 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 อันนี้ก็โอเค มันรู้สึกว่ามันเหมือนแบบมีน้ำส้มสายชูเยอะเกินไปอ่ะเวลาเขาปั้นเขานึ่งเขาจะใช้น้ำส้มสายชูปั้นใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะโบ โบเคยเห็นเขาปั้นป่ะ
เคย
ไม่เคยเลย
เขาปั้นอยู่ข้างในฉันไม่เคยเห็น
เขาจะต้องเอาน้ำส้มสายชูอะทาแบบเหมือนทามือเขาด้วยแล้วเขาจะก็จะปั้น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 ไม่ให้มันติดมือไงเขาปั้นอ่ะ มันก็เลยต้องมีกลิ่นน้ำส้มสายชูไงแต่กลิ่นน้ำส้มสายชูมันดูแรงแรง อ่ะเดี๋ยวคำนี้เราให้โบชิมบ้างอันนี้เป็นปูอัดชีสเมื่อกี้เป็นปูอัดสลัดธรรมดา อืม แต่มันคำใหญ่ดีเนาะ อืม
อืม
โอเคละ เราให้โบชิมบ้าง
เขียนให้แล้วโมแล้ว
มันรู้สึกเปรี้ยวๆอยู่นะเหมือนแบบเขาใส่น้ำส้มสายชูเยอะเกินไป
โม เร็ว อะไรเร็ว
แล้วข้าวมันก็ดูใหญ่ๆไปนิดนึง อันนี้อะไรหรอกิมจิหรอ
เร็ว
อะไรนะมิ
เขียนให้นะโมไง
อ๋อนี่รูดเหรอเขียนว่าอะไรนะ
นิสัยเลว
เอ้าทำไมพูดกับลูกแบบนั้นน่ะ
จริง
อันนี้แมงกะพรุนใช่ไหมอ๋อแมงกะพรุนมันหลุด อ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ มีแม่ชีมารีวิวด้วย <laughs> อ่ะ
โอ้ย
ทำอย่างนั้นเธอถือไม่ได้ฉันจะช่วยถือ
มาช่วยช่วย
เออ
มันบนกันไปหมดเลยเนาะ
โอ้โอ้โอ้ใช่ก็มันแบบ เข้าไปผสมกันเละเทะนี่เขียวมาแล้วนะ
What the fuck เอานี่
เออซุดูเด็ซูชิแบบตอนอีแมงกะพรุนแบบกินไป
โดน
<laughs> เป็นซูชิที่มันเป็นแบบมีแมงกะพรุนอ่ะ จริงๆนะเธอต้องหาร้านนั้นให้เจอนะจริงๆเราจะซื้อร้านนั้นแหละแต่ว่าแต่ว่าร้านนั้นไม่ขายโบก็เลยไปซื้อนี่มา
เฮ้ยถอย
ป้าก็รับคนละครึ่งป่ะเหมือนกัน ป้าโบบอกว่าเราคือเขามากินแค่ครั้งเดียววันนั้นไม่ได้รีวิวแล้ว
อืม
แล้วร้านป้าเขาหายไปแล้วโบบอก
หายไปแล้ว
ร้านเออ
อืม
เดี๋ยวถ้าถ้ามีเดี๋ยวจะซื้อมาแล้วกัน
ไม่คือไม่ได้เลย
เป็นไง เนาะ มันเหมือนมันออกเปรี้ยวๆนิดๆเนาะ
พอตอนเนี้ยอีน้ำเนี่ย
น้ำมันผสมกันหมดเลยนะ คือปลาไหลมันรู้สึกเหมือนมีก้างข้างในด้วย ปกติเคยกินปลาไหลไม่รู้สึกถึงก้างเลยแต่ร้านนี้รู้สึกถึงก้างได้
อืม
เป็นไง
เผ็ด
เหมือนที่ป้าพูดป่ะ
อืมมันเปรี้ยว
มันจะออกเปรี้ยวๆน้ำส้มสายชูเหมือนเขาทำแฉะไปอะข้าวมันตัวข้าวมันจะแฉะๆไปหน่อยเนาะ มันมันไม่ใช่เรื่องราคานะเพื่อนร้านป้าที่เราซื้อมาถูกกว่าอีกเนาะร้านป้าถูกกว่านะแล้วก็แบบเนาะ
เดี๋ยวก็
ถ่ายรูปไว้จริงแต่แม่มันคือคนละร้านกันเพื่อนเราต้องคิดแบบนี้
เขาไม่ได้ร้านด้วยกัน
เราไม่ใช่ร้านเดียวกันเออ
เปรียบเปรียบเทียบกันไม่ได้
เปรียบเทียบไม่ได้คือในนี้ก็อร่อยในระดับของเขาเนาะ แต่จริงๆเขาเคยขายในซอยเราเหมือนตอนนั้นอร่อยกว่าด้วยนะ เฮ้ยดึงตะเกียบแบบเห็นไหมดึงตะเกียบเพื่อนๆ เด็กอาละวาดว่ะไม่ยอมนะวางเอาโอปาของเดี๋ยวเก็บให้หมดเลยนะ คือตอนที่เขาขายในซอยเราอะโบเขาอร่อยกว่านะอร่อยกว่านะที่เราไปกินอะเราเคยรีวิวไว้ด้วยนะ
อร่อยกว่านี้
ให้กี่คะแนน
แปด
แปดคะแนนเนาะ
เจ็ดด้วย
เจ็ด <laughs> ก็พอกินได้ ในราคานี้ไงคือถ้าเราเป็นราคาเต็มก็คงจะแบบรู้สึก รู้สึกเสียดายนิดๆแต่นี่มันคนละครึ่งเราก็ได้ใช้เนาะถือว่าเราได้กินนะเพื่อนใครอยากกินลองดูนะข้างๆอันนี้เป็นสาขา บางขุนศรี เนาะตรงข้างๆซอยจรัญสามสิบห้าแหละมันมันถือว่าเขาอยู่ในตลาดอะร้านอะแต่เขาก็เยื้องในซอยสามสิบห้าเนาะ คือจริง
ข้างตลาดเดียวตรงที่จอดรถ
เออเรียกว่าข้างข้างตลาดข้างที่จอดรถ เอาเป็นซอยจรัญสามสิบห้าเนาะนั่นแหละเข้ามาลองดูคือคือจริงๆเพื่อนมันอยู่ที่คนทำนะอยู่ที่เชฟเวลาเขาทำอะรสชาติมือแต่ละอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่
คือนี่เขาทำ
มีเชฟต่างชาตินะ
ฮะ
เชฟต่างชาติ
ต่างชาติคืออะไรเขมร
ไม่รู้จังหวัดเอ้ยไม่รู้ประเทศอะไรแต่ต่างชาติไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่คนไทยเหรอ
ไม่รู้พม่าพม่าเขมรอะไรพวกเนี้ยไม่รู้สักสักประเทศหนึ่งอะเชื่อเด็ก
พูดซะอย่างดีเลยเชฟต่างชาติไม่ใช่พลาดเราอะเอาแค่นั้นไปดูแล้วกัน
ก็ต่างชาติอะ
ต่างชาติเนาะ
เออ
โอเคครับประมาณนี้สบายสบายแต่เราเพื่อน
ปิด
ก็ลองดู เดี๋ยวโดนแน่โดนปิดคลิปโดนแม่แกเล็งไว้แล้วโดนแน่ติดคิติคอนแน่แกโดนคิติคอนแน่โดนหอกสั้น แกดูดิดูดิดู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  อุ้ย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 
ตาแดง
อะไรนะ
ไอ้กายตาม
บ๊ายบายติดตามชื่อช่องอะไรนะ
เรา
นี่สบายสบายสไตล์เราอ่ะนี่นี่ ตามนั้น
ไอ้ คิด
ฮะ
อ่ะ
มาซูชิอ๋อซูชิเอาไหมล่ะ เอาไหม
เห็ดเข็ด
ซูชิไม่เผ็ดลูกซูชิไม่เผ็ด เอาไหมสักคำไหม เดี๋ยวรีบปิดคลิปก่อนมีคนอยากมีคนอยากจัดการลูกว่ะ เมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆกุ้งกระเด็นไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ ของเราก็เหลือของโบให้โบกินทั้งอันเลยนะไข่หวานเนาะ มีชอบกินไข่หวาน อะไรล่ะลูก ต้องบอกเพื่อนๆว่าทางนี้ทางนั้นรสชาติความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เราพูดกันตามภาษารสชาติของเรานะ คือมันไม่เหมือนกันหรอกก็เหมือนแบบที่เขาพูดแหละ มึงกินไม่อร่อยแล้วคนอื่นเขาจะแดกไม่อร่อยหรือไงอะไรเงี้ยมันก็คงรสชาติชอบของใครของมันแล้วก็รีวิวตามสไตล์เราอะนะ กุ้งดีได้ความหวานจากแมงกะพรุนด้วย
กุ้ง
ไปทุกที่อ่ะ
กุ้ง
มารวมกันหมดอ่ะ
กุ้ง
เมื่อกี้หมามีเขากินอะไรดูดึงตะเกียบไปเลยอ่ะ เอาละเดี๋ยวไปจัดการเด็กก่อนเด็กจะโดนอะไร
คนดี
กุ้งดีมากเพื่อน ตัวกุ้งนี่ให้สิบเลย กุ้งอย่างเดียวนะไม่รวมอันนี้นะ